ก็สวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ ผมช่างหน่อยเคแนนนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่หมายนะครับ หนองบัว หนองใหญ่ๆมีบัว อของอยู่ในน้ำครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าเราจะเอาได้หรือเปล่า มาอีตุ่นสีม่วงเลย มากัดโดนใบบัว ก็เรียบร้อยกันไปครับ นี่เลยตุ่นปากเป็ดสีม่วง นะครับไซส์กำลังดีนะครับเงินได้ถ้วย แต่อย่างที่บอกครับลากๆมาเดี๋ยวปลากินเองครับมีตัวมีตุ่นมีโดนนะครับก็หาซื้อได้แล้วนะครับตามร้านตกปลาใกล้ๆบ้านนะนะเลยนะครับหรือถ้ายังไม่มียิงตรงมาที่เพจที่ลัวไทยแลนด์ได้เลย หรือร้านไหนนะครับสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับติดต่อได้ที่บริษัท บี พี โอ เลยนะครับพร้อมจะส่งทั่วประเทศไทยมีห้าสีให้เลือกนะครับเลือกเอาหมานทุกสี กินดีทุกหมายไม่เชื่อลองดูได้ นะครับ แจ่ม